มิตร
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องหมอลำเก๋ค่ะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดพิธีการ
พี่น้องชาว
ขึ้นบ้านใหม่ของหนุ่มโจ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะเฮ็ดพอได้ขึ้นอยู่ก่อน บ่ทันได้เฮ็ดเป็นพิธีอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหญ่ ถ้าเฮ็ดรอบใหม่ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นทันได้เอาอุปกรณ์การแต่งอิหยังมาไว้อยู่
คือมื้อ
เฮ็ดพอได้ขึ้นนอนเนาะค่ะ
เอาชัย
เอาฤกษ์เอาชัยก่อน
หนุ่มโจ ยมนินทร์กับซอนุชนะครับ พร้อมครอบครัว จักหน่อยพิธีการต่างๆ นะครับ ก็คงสิเริ่มขึ้น
ตอนนี้สาวๆ กำลังนั่ง
คุณตาคุณยาย
กำลังนั่งเรียงเบอร์ อันนี้เบอร์ใดนี่
ตามสบายก่อนครับ ตามสบายก่อนนะครับ อีกสักครู่
อันนี้เบอร์ 2 ค่ะ
คุณพ่อ
อันนี้เอาไปมาติดให้
นะครับ บุญโส เพิ่นก็สิได้มานะครับ เพิ่นมาแล้ว มาฮอดพอดี ก็สิได้เวลาประกอบพิธีการ ช่วงนี้ด้วยบุญบารมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ก็ขออนุญาตคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของสถานที่ ผู้ดูแลพื้นที่ คุณพ่อหรือผู้ใหญ่นะครับ ท่านผู้ใหญ่สุรพงษ์ คณะกรรมการหมู่บ้าน รวมถึงพี่น้องชาวบ้านหนองเหนือ หมู่ที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่บ้านดุงซ่องของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงของหนุ่มโจนะครับ
ใส่ล็อกในแท้
ตั้งหลักปักฐานอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าได้มากราบเรียนเชิญนะครับ ข้างในเลยนะครับ เด้อเฮาเนาะ มีบางส่วนเพิ่นก็ขออนุญาตให้แม่สุภาพกับหนุ่มโจทำพิธี
ยายมากับไผ
จัก 10 นาทีก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้ เพราะว่าเฮ็ด
ขี่หยังมา
บุญบารมีให้คุณพ่อสงกรานต์คราวเดียวครับตอนนี้ เอา
ซาเล้ง
ซอยกัน อำนาจมาใส่ ปาอำนาจมา มาก่อน มาหาพ่อก่อนครับเดี๋ยว
เอ้ย
มานำกัน หนุ่มเบียดเดินมาบ่
บ่
หันมากะ
มันเฮ็ดหยังอยู่บักหัน
ฮะ
เอามันเฮ็ดหยังอยู่ มันคือบ่ออกมา
โทรหาเราแน่แม่
ยาไปทางนี้เลยนาง
ซุ่มเอา กับพี่น้องตอนนั้นล่ะ ที่คุณพ่อสงกรานต์เราตัด เฮือนต้นนี่หยังต้น คือจังต่อคิวเท่านั่น คือจังต่อคิวเท่าเงินแท้ ไม่มา
ไปหาปลาแล้ว
ป๊าด คือสวยแท้มื้อนี้ จนว่าแดดออก <laughs> ถือเอาฟอยล์เป็นหยัง <laughs> ถือเอาฟอยล์ เฮาสิได้สะอาด เออ เฮาสิได้สะอาดสะอ้าน เออ หวานใหญ่โพด โอ้ติ
ถือแต่ฟอยล์ ถือสาด ถือสาด เอาเสีย ผู้ใดล่ะสิแบกเสีย ผู้ชาย ผู้ชาย
ขอแรงผู้ชายนั่นดิ ลุก
ๆ ผู้ชายใช้ดอก
แม่อ แม่อสอ
ทุกคนได้เปรียบเป็นทั้งชายทั้งหญิง
เอ้ย อาบไปน้ำนั่น
อ๋อ หนูจะหาพี่เป็นบอส
บ่เด้อนะ
คนผู้ใหญ่หาใหญ่ๆ กว่า
ได้แล้วค่ะ ได้ถือหมอนแล้ว แต่อันนี้ว่าเดี๋ยวแทนว่าเอานี่มาซื้อมันว่าเอาเลยเอาใช่ก่อน
เอากะนี่ละเอาแท้ละบาดเนี่ย
เออ
จังขึ้นเฮียนใหม่อีก จัง
คือขึ้นแล้วเฮานอนได้ บัดเฮาทำบุญทีหลังอีกตั้งนึงก็ได้ บ่เป็นหยังดอก
บอกแล้ว
ตกได้
เอามองนี่เนาะว่าซั่น บัดชุดนี้บ่ว่าง ชุดหน้าก็บ่ว่างนี่ดอก
นี่มันพัดหน่อยเนาะ
ผู้ร้อยเอ็ดคุณหัว
เออ อยู่หั่นละ
มีแต่หมู เออ มีแต่หมู
มีแต่หมู
ฮ้องอุดอุดว่าติ
ตำผ้าเขาเด้อ
มันใส่เต็มเส้น ไม่ใส่จนล้นไปแล้วเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นอ้วน
พี่น้อง แนวอยู่แนวกิน
เอาเล็บตัวเจ้า คันมันก็จะหมอนี่ย่างตั้งนี่ผู้เล่นผู้แรก
ได้หยัง แม่ อส ได้หยังแน่นั่น
อสม เอาหม้อใส่น้ำเนี่ย อย่าเอาว่า อส อะไรเถอะ เขาสิว่าอี
เอาเบิ่งแน่ เขาเต็มกล้องนั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะ เขาเต็มกล้องนั่นน่ะ
เอาโลด
นี่ นี่ อย่ามาเข้ากล้องเด้อ สิเสียลิขสิทธิ์
โอ้ย จังไง เออ จังไงแหลมเหือ
อย่าเปิด
บ่แม่น
เดี๋ยวสิเสียลิขสิทธิ์
เอาปิดตาไว้
เออ เขาสิเห็นนั่นนะ
เอาปิดตาไว้ มันสิติดลิขสิทธิ์
เขาเอิ้นแม่อาสม
อ๋อ แม่ อส
แม่อาสม อาสม
อาสม ลูกน้อง น้องพ่อบ่
มาแต่ทางใด
น้อง น้องของพ่อ
อสม นั่นน่ะ มันเริ่มย่อเข้ามาเป็นอาสม อัน อสม. มันยาว
ยาว เขาเอิ้นว่าแม่ อส.
อย่าว่า อส. ห่วย เขาสิว่าอีสัตว์
เอาแล้วให้
หนูแบกกันดอกเสี้ยนั่น
ก็เจ้าให้นั่น
หนูมักนอน หนูมักนอน
โอ้ ย่านผัว ย่านผัวหนักก็มี
กินแต่ใดบ่
ย่านผัวหนักก็เป็นเนาะ
เนี่ยวางก่อนก็ได้ดอก เนี่ย วางก่อนก็ได้
เออ เขาเจ้าหันนี่เลี้ยวอยู่ คือบ่หาไปนั่นล่ะ
เล่าออกมา
หาบท้องหาบไว้
เล่าบอกว่าเช่น เล่าว่าเราจะโตจีนมาดิที่แรก แบกโตจีนเลย
อันนี้เรียกตัวเล่า
จาก
หยอกเขา หยอกเขาว่าที่เขาหยอกขึ้นนี่บัดนี้เฮ็ดเป็นจั่งใด
เครียดตัว
เออ
บ่ มันหลุดมือ
โอ้ มันหลุดมือ หลุดมือก็หลุดแม่นแท้
เจ้าน้อยก็หลุดถือตากล้องอีก
แบกอันนี้มาคือแท้ ว่ากระดู ฝากไว้ก่อนโอราน ว่า
เอาค้อนใส่ตัว
ฝากไว้ก่อนเถอะโอรานว่ะ
โอ้ ลูกยืนอยู่ต้นกล้วยด้วยนะ
นี่แหล้ว ผมไปเอาจนปวดเอวตัวต้นกล้วยก็แบกมา
ไปเอาทางใด
พูนแม่ปั๊มน้ำมันพีทีพุ่นแม่
พีที
เออ พีทีพุ่นแม่ จะว่า โอ้ย
ไปขอเขาเจ้าบ่ล่ะ
ขอ พี่น้อง บรรยากาศ
แม่นหมดติอ้อยเด้
แม่นอ้อยกับแม่นเฮียนเดียวหมดเลย
เธอก็ฮู้หม่องไปเอา
ขี่รถเล่น
โอ้ ไปกับไผล่ะ
อีสาน
เอายามแลงหรือยามเว็น
เอายามมื้อเช้านี่แหละ ตื่นแต่ 6 โมงเช้า
เอามื้อเนี่ย โอ้
ที่ได้ยังขี่บัด
ไปเบิ่งซะก่อน เขาก็เอาไปใส่ตะบังเอา
อันนั้นพ่อแหลมจองเลยเด้เนาะ ข้างในน่ะเนาะ
บักพร้าว
กินเพื่อหยัง ปุกลุก ให้มันคึกหรือว่ากิน <laughs> หรือว่าอาหารอันนี้เพิ่น นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชม มีจักห้องอยู่ โอ้ โอ้ หาบเงินหาบทองพี่น้อง น้ำไหเต็มแอ่งเต็มนี่เลย กล้วยกระเทียมบักใหญ่ โอ้ พี่น้อง เฮือนเพิ่นงามคัก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ วันนี้ก็จะเดินทะลุนี่ โอ้ ซับซ้อน อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องอะไรนี่ อันนี้น่าจะเป็นห้องซักผ้าค่ะนี่ เครื่องซักผ้ามาใหม่เอี่ยมเลย โอ้ มีฮอดห้องซักผ้าต่างหาก นี่ก็สิเป็นน้ำหม่องเก็บของนะคะ ห้อง อันนี้อาจจะเป็นห้องครัวนะคะ คิดว่านะคะ ห้องทางนั้นก็น่าจะเป็นคือกัน อันนี้น่าจะเป็นห้องอะไรเนี่ย ห้องรับแขกเหรอ ห้องนอนมีแอร์พร้อม โอ้ ห้องน้อยๆ มีแอร์พร้อมพี่น้อง ห้องนั่งลมกินลมชมวิว นี่ห้องหนึ่งค่ะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว นี่ก็จะเป็นหม่องตู้เสื้อผ้ามั้งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง โอ้ หลายห้องอยู่ค่ะพี่น้อง ข้างบนอีก ห้องโล่งเลยก็สิเป็นแอร์ใหญ่ค่ะ แอร์ใหญ่ จักนี่บุนี่ อิหยังก่อ
เอฟซีบอกว่าให้พ่อใหญ่แหลมแบกมะพร้าวครับ ได้มะพร้าว
พ่อใหญ่แหลม เขาคือกล้าเล่นกับเจ้า ฮะ ไปยิ้ม เจ้ายิ้ม หยอก
ก้าวหน้าเด้
เออ พัฒนาเห็นบ่
พัฒนาไป
เดี๋ยวมาวางสิ ไปจมมากูสิแบกวางสิ เออ
มะพร้าวอยู่ไหนเย็น
พุ่นเดเสี้ยงหนึ่งพุ่นน่ะ
ปาดโธ่ แต่กูหอบสาดผืนเดียวก็พอแห้งเลย
เออ ถ้าพิธีเพิ่น อันทำพิธีอยู่ค่ะพี่น้อง
ได้จักบาทบ่ล่ะ
ให้พ่อ เออ
สามเที่ย เอาสามเที่ย เอาเยอะ มาเด้อ ข้าทาสบริวารทั้งหลายเอ้ย มาจากบ้านใหม่ บริวารทั้งหลาย มาอยู่
เอา กูมีกลองมาตี กลอง แม่น
ผู้หิ้วก็ต้องหิ้วตลอดเด้
โอ้ย โอ้ย
คันบ่หิ้วบ่ถืกได้เลข โอ้ย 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 118 เนี่ย
อิหยัง 118
งวดสิมานี่
โอ้ บ้านเลขที่
โอ้ย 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 118 โอ้ย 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 มาไว้ใกล้ปากไรก่อน มันอยากอายโฮ โอ้ย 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 โอ้ บ่ว่าหวานกับความนั้นเด้อ
เอา แคนสิล่น แคนสิล่น ย่างให้มันถืกจังหวะ
โอ้ย อยากฟังผู้ถือผ้าขาวโฮเด้อบัดนี้เนาะ
ผู้ถือผ้าขาวก็บ่เบิ่งหลุมเด้ จ้องเบิ่งแต่ถ้วย
พ่อคือก็สิว่าบักแตงโมกับลูกชิ้นอยู่
จักรอบละปุ๊ก
สอง
เอาโฮอีก โฮอีก
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ บาดนี้
เออ เออ เริ่มหลายแล้ว เริ่ม
โอ้ย เป็นยังแหลมคือบ่โฮบัด เอาว่ามึงดูเจ้า
ไอ้แหลมหล่อ หัวหล่อนะ
โอ้ย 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 โห ลูกไผ่ผู้ใหญ่บ้านโฮ เออ เอาว่าดู โอ้ จังไหนจังว่าโหน โหน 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 จังซั่น โอ้ย ผู้หิ้วก็หิ้วดี
เบิ่งหลุมในเด้อโหนั่น
โอ้ย เอาอีกรอบมึง
หม่องเก่า หม่องเก่า หม่องเก่า
โอ้ย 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 โอ้ย
พ่อแหลม
เครื่องหนัก เครื่องหนัก เครื่อง
พ่อแหลมเหี่ยวอย่างเดียว เอว เดี๋ยวบ่ เอว เอา
สายบัว สายบัว เจ็บเนื้อเจ็บตัว
เออ เบิ่ง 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 เบิ่ง
เบิ่งกะตา
โอ้ย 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 เนี่ย
ไม้ตัวหนึ่งยังเอาให้ไผโลดได้ ใส่หาตาโลดผู้ใหญ่บ้าน ไม้ตาโลดแม่ เออ เอาตาโลด เออ เดี๋ยวรอตะก่อนเด้อ
อย่าว่าให้เรา
ตาสีตาสากำลังมา กำลังไหลมาเทมา
มาเจอกันบ่ทันมาพร้อมกัน
เออ ให้มาพร้อมกันตะก่อน จังสิถาม อยากมาอยู่นี่อีหลีนั่นน่ะ แต่ว่าพระเจ้ามาให้ข่อยเบิ่งดู หลักฐานข่อยบ่เชื่อเด้ บอกซื่อว่าแม่น
ใส่แม่ปุ๊ก
ว่าแหวนทองมาบ่กลัวได้มาบ่ เงินเต็มกำทั้งเลยกอบได้มาบ่ โอ้ นี่หอยทองมาบ่กลัวติ เออ อันนี้ก็แม่น
หรือเบิ่งตาคนในข้างหลังนั่นน่ะ แค้นไหม
ปาดโธ่ ผมมึงทองก้อนทองก็แม่น โอ้ มาหลายเป็นอีจ้าแม่นเจ้าว่า เจ้าคือหลังนี้ล่ะ ที่เจ้าไปถือเบิด เอ้ย
ความเป็นขัดข้องบ่ให้มีมาพ้อ แต่มันเฮือนหลังนี้แม่นบ่
แม่น ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่มี
นั่นล่ะ วงการปลูกตั้งต่อปลูกสร้างเป็นไปพระเมตไตรเพิ่นว่าดีว่านี่แม่นบ่
แม่น
ปางก่อนที่เพิ่นเคยสร้างโพธิสมภาร เคยผาบแพ้พญามารผู้บาปหนาสาโหด ก็แม่นบ้านหลังนี้แม่นบ่
หลังนี้ล่ะ นี่ล่ะ บ้านหลังนี้ล่ะ
โปรดสักสนิกรบ่อนยามแม่ธรณีเพิ่นเอาคำฝังไว้ พาเส้นไทยอย่าอยู่สุขสวัสดี มีไส้มีโศก ความทุกข์โศกเข็ญฮ้ายก็บ่พาน พวกผีมารก็บ่ได้มาใกล้ ความเจ็บความไข้ก็บ่ได้มาใกล้ มีอายุหลายๆ ยืนยาวฮอดร้อย แม่นบ้านหลังนี้แม่น
โอ้ย สาธุ หลังนี้ล่ะ จะมาถึงหม่องแล้ว เออ มาถึงหม่องแล้ว เออ มาใส่เนาะ บาดนี้ก็สิให้อยู่อยู่ดอก บาดนี้เจ้ามาถึงหม่องแล้ว อยู่กินเย็นเนาะ เออ สา
แม่นเขาบ่ฮู้
ไป พ่อแม่พาลูกหลานขึ้นไปกับบ้านเจ้าวิธีบ้านเนี่ย
นะพี่น้อง เข้าไปในเฮียนแล้วค่ะ พ่อแหลมสด เข้าไป เออ ของมักพ่อแหลมเข้ามาพ่อ พ่อแหลมถืกใจแล้วนี่
คือบ่มีโจกกินน้ำแล้วน่าจะ
นี่เด้
กินน้ำแม่ เออ
ก็หวยอันนี้
เออ
โอ้ย มันฮอดหม่องปงแล้ว นี่
หวานบ่พ่อ
คักคักคัก
ใส่ของเจ้า เจ้าจองห้องใด
บ่ได้อยู่นี่
วางได้บ่นี่
เขาจะขอเปลี่ยนอยู่นี่ เปลี่ยนหมู่ บ่อยาก
พี่น้องขึ้นไป
บ่อยาก
ย่างดีๆ เด้อ มันมื่น อาบน้ำ มีอ่างกุชชี่ มีฮอดอ่างออกอาบน้ำ อันนี้ระเบียง โอ้ จักห้องแอร์ อันนี้ก็มีห้องน้ำ เออ ห้องน้ำมันหลายคักแท้ โอ้ย เป็นห้าห้อง หกห้อง ห้องน้ำแหม
เจ็ดห้อง เจ็ดห้องนอน หกห้องน้ำ
เออ อันนี้หม่องระเบียงค่ะพี่น้อง
เจ็ดห้องนอน หกห้องน้ำ
เห็นหมด เห็นทุ่งนา เห็น อ๋อ อันนี้จะเป็นห้องพัก
ตอนนี้ก็เอาพระพุทธรูป
โอ้ ส่ำนี้ก็เป็นห้องน้ำได้เนาะ <laughs> ยาวเคเลดอยู่ ก็เป็นห้องน้ำได้ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเฮ็ดให้พี่น้องได้มีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหมอลำเก๋ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเก๋สิเฮ็ดหยังให้เบิ่ง พี่น้องกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย